ในที่สุดก็ถึงตัวระดับตำนานอีกหนึ่งตัวนะครับ และเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ นั่นก็คือ Dirk Nowitzki นั่นเองครับ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับตำนานที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าเขาแบบว่า fade ยิงขาเดียวมันเท่นะ <laughs> คลิปนี้เราก็เลยจะมาดูสกิลของเดิร์กกันนะครับว่ามันจะมีสกิลยังไงบ้าง เอาจริงๆผมไม่ค่อยเห็นเกมบาสอื่นๆ ที่มีเดิร์กเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าเกมอื่นๆจะเน้นไปที่พวกซูเปอร์สตาร์ปกติกันซะส่วนใหญ่เนาะผม spoil ไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเดิร์กเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบสกิลค่อนข้างเรียบง่ายมากๆนะไม่มีอะไรเลยเท่าที่ผมแปลมานี่ผมยังตกใจเลยนะครับว่าเฮ้ยสกิลมันมีแค่นี้จริงหรอ แต่ว่าก็เป็นตัวที่น่าจะกันยากนะไปเราไปเริ่มดูกันที่สเตตัสกันดีกว่าครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dunk City Dynasty อยู่ที่สะดวกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมครับปลอดภัยไร้ refund และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ลิงก์รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยครับผม สเตตัสของเดิร์กนะครับที่เลเวล 50 เนาะค่า dunk นะครับอยู่ที่ 125 ค่าชูตใกล้กับ layup ก็อยู่ที่ 125 ค่าการยิงระยะกลางเยอะมากนะครับอยู่ที่ 131 นะแล้วก็ค่ายิง 3 แต้มก็เยอะมากเช่นกันอยู่ที่ 126 เลยนะ อันนี้เยอะมาก <laughs> โคตรเยอะผมเทียบกับ KD นะครับ KD อยู่ที่ 121 เองอะแต่เดิร์กอยู่ที่ 126 เลยนะโคตรเยอะเทียบกับ SGA นะครับ SGA อยู่ที่ 119 นะเดิร์กอยู่ 126 เลยโอ้โหเยอะจริงนะครับเยอะจริง แล้วก็ strength นะครับ strength ของเดิร์กอยู่ที่ 120 นะผมว่าอันนี้เฉยๆนะครับโอ้พอซิงกี้126 นะครับไม่น่าจะ strength น่าจะค่อนข้างน้อยนะเดิร์กแบมนะครับแบม 130 นะเทียบกับเททัมนะครับเททัมมี 110 นะลอนแมนก็มี 122 นะครับก็น่าจะเป็นค่าปกติของ power forward นะมี strength อยู่ที่ประมาณ 120 นะครับแล้วก็ค่าวิ่งนะครับ movement ของเดิร์กเนี่ยค่อนข้างช้าเลยนะอยู่ที่ 64 เท่านั้นนะครับไม่เยอะเลยน้อยมากวิ่งช้าพอๆกับเซนเตอร์เลยนะผมว่าแบมยังวิ่งเร็วกว่าเลยปะแบมเนี่ยยังวิ่งเร็วกว่าเลยนะครับส่วนค่า vertical นะครับค่า vertical ของเดิร์กก็น้อยนะครับคือ 92 เท่านั้น อันนี้ก็ค่อนข้างน้อยเลย เทียบกับ PF คนอื่นๆกับเซนเตอร์พวกเนี้ยค่า vertical ของเดิร์กคือน้อยมาก 92 เท่านั้นนะครับยังไม่ถึง100เลยเทียบกับเททัมนะครับเททัมก็ยังมี 110 อ่ะส่วนค่า contest นะครับค่า contest ของเดิร์กอยู่ที่ 116 นะก็กลางๆแล้วไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ส่วนค่า rebound กับบล็อกของเดิร์กนะครับเท่ากันเนาะอยู่ที่ 121 เท่านั้น อันนี้ก็กลางๆนะครับไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เกมรุกค่อนข้างโหดเลยนะครับเพราะว่า stat การทำ2แต้มกับ 3 แต้มคือเยอะมาก dunk ก็ไม่แย่ layup ก็ไม่แย่ แต่ว่าการป้องกันของเดิร์กอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า status การป้องกันส่วนใหญ่เนี่ยเฉยๆนะเฉยๆ แล้วก็วิ่งค่อนข้างช้านะ 64 เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ status ของเดิร์กนะ เราไปดูกันที่สกิลกันดีกว่าครับ ulti ของเดิร์กนะครับก็จะเป็นยิงนะสีฟ้าๆนะเอฟเฟกต์ฟ้าๆรูดไปนะแป้นระเบิดเลย แล้วก็สามารถหลอก fake ได้แบบลูก้านะมี 2 จังหวะนะครับอันนี้คล้ายๆลูก้าเลย หรือว่าชูตเลยจังหวะเดียวก็ได้เนาะหรือว่าจะ fake 1ทีแล้วก็ชูตหนีก็ได้นะครับ ulti ก็ใช้ได้หลายแบบนะก็คือใช้ทั้งหมด 1,350 แต้มครับแล้วก็เก็บได้ทั้งหมด 2 ชาร์จเนาะไม่มีเอฟเฟกอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะต่อไปมาดูที่สกิล passive ของเดิร์กกันครับสกิล passive ของเดิร์กเนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยนะผมชอบมากมันไม่วุ่นวายเหมือนไอ้พวกตัวก่อนๆท่าที่ทำมานะ <laughs> passive ของเดิร์กนะครับหลังจากที่เดิร์กทำคะแนนหรือว่า assist ได้นะครับในรอบป้องกันถัดไปทั้งทีมของเราเลยนะจะได้ buff ครับอัตราการต้านทานการเล่นท่าโพสอัตราการต้านทานสกรีนอัตราการชนและหยุดท่าเลี้ยงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับจะได้หมดนี่เลยนะและอัตราการขัดขวางท่า dunk จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับแล้วถ้าเพื่อนร่วมทีมเราเป็นตำแหน่งการ์ดนะครับหรือพวก SG หรือ PG พวกนี้นะครับจะได้รับ buff ทั้งหมดเนี่ยเป็น2เท่าแทนครับโอ้โหเป็น buff ที่ผมว่าน่ากลัวมากซึ่งผู้เล่นการ์ดของเราเนี่ยมันจะได้2เท่าเลยนะครับ buff เนี่ยค่อนข้างดีเนาะเอามากบจุดด้อยของเดิร์กที่แบบว่าป้องกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ามันต้องมีข้อแม้ก็คือเดิร์กจะต้องทำแต้มได้หรือว่า assist เท่านั้นนะครับในรอบต่อไปนะถึงจะได้นะถ้ารอบก่อนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยรอบป้องกันถัดไปก็จะไม่ได้ buff นะครับทั้งทีมก็จะไม่ได้ buff นะ <laughs> ก็พยายามให้เดิร์กเป็นตัวเล่นหลักเนาะ อาจจะเป็นตัวปล่อยบอลหลักนะครับเดิร์กมีเท่านี้ passive ง่ายมากผมโคตรชอบเลย <laughs> มันง่ายแล้วมันเก่งนะต่อไปครับสกิลที่1ครับจะเป็นสกิลวิ่งแล้วก็ layup นะครับท่านี้นะครับหลังจากที่เรากดโพสแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่านี้ต่อได้นะครับ 3.5 เมตรถึง 5 เมตรจากห่วงครับเราต้องกดโพสก่อนนะครับถึงจะใช้ท่านี้ได้เนาะท่าต่อไปครับเป็นท่ารับบอลแล้วก็ fade ครับนี่ครับ signature move ของเดิร์กเนาะเป็น fade ขาเดียวนะครับหลังจากที่เรารับบอลจากเพื่อนแล้วนะครับเราจะสามารถใช้ fade ขาเดียวได้นะครับซึ่งตัวเปล่าๆนะครับถ้าไม่อัพอะไรเลยเนี่ยจะมี fade ขาเดียวแค่ท่านี้ท่าเดียวนะครับไม่สามารถทำ fade ขาเดียวจากท่าอื่นได้เลยนะท่านี้ท่าเดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> คำอธิบายนะครับหลังจากที่เรารับบอลแล้วนะครับเราจะสามารถกดยิง fade ได้ครับแล้วระยะการบล็อกจากด้านหน้า และก็ระยะการรบกวนการยิงในระยะกลางของเราจะลดลงเล็กน้อยครับสกิลต่อไปนะครับเป็นสกิลการ dunk ครับท่านี้ก็เป็นท่า dunk ปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเลย จะสามารถใช้ได้ในระยะ 1-3 เมตรจากห่วงครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าโพสครับท่านี้ก็เป็นท่าทีเด็ดของเดิร์กเหมือนกันนะครับหลังจากที่เรากดโพสแล้วเนี่ยแล้วเรากดปล่อยโพสเนี่ยถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยมันจะหมุนแล้วก็พุ่งเข้าไปข้างในถูกไหมครับแต่ของเดิร์กเนี่ยจะเป็นพุ่งออกข้างแทนครับแล้วจะพุ่งออกไปด้วยความเร็วแทนครับจะเป็นท่า auto เลยนะครับไม่มี cooldown เนาะกดโพสแล้วปล่อยปุ๊บมันจะพุ่งออกซ้ายขวาไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถพุ่งตัดเข้าไปข้างในได้นะครับจะได้แค่ออกซ้ายกับขวาเท่านั้นนะก็คือท่าโพสของเดิร์กเนี่ยจะเป็นแบบนี้แทนนะครับในระหว่างพุ่งก็สามารถ cancel แล้วก็เปลี่ยนเป็นส่งได้นะครับต่อไปครับสุดท้ายครับอย่างน้อยเกมก็ยังใจดีนะครับส่งท่าป้องกันมาให้เดิร์กนิดนึงก็คือท่า rebound นะครับเมื่อ rebound ฝั่งป้องกันนะครับจะเพิ่มค่าแย่ง rebound ขึ้นเล็กน้อยครับแล้วก็มี passive พิเศษอีกนิดนึงครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามยิงหรือ layup หรือว่า dunk พลาดนะครับไม่ลงนะค่าในการแย่ง rebound และระยะการ rebound ของเดิร์กจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นฝั่งพลาดเนาะสกิลนี้ค่อนข้างดีนะผมว่ามันเป็นโอกาสพลิกขึ้นนำได้เนาะสกิลเดิร์กก็มีเท่านี้ครับง่ายมากเรียบง่ายจริงๆเราเข้าไปดูในส่วนของ talent กันดีกว่าครับ talent ของสกิล Ultimate นะครับมีทั้งหมด4 talent ครับแล้วมีท่าใหม่1ท่าครับ talent แรกครับอัตราการป้องกันรบกวนของท่า ulti เราจะบวกขึ้นอีก 10%ครับ talent ที่2ครับช่วงในการรบกวนของท่า ulti เนี่ยจะลดลงอีก 10%ครับ talent ที่3ครับจะได้เป็นท่าใหม่ครับ เราจะสามารถใช้ ulti ต่อจากท่าพุ่งโพสต์ได้นะครับ ก็คือหลังจากเราโพสต์แล้วพุ่งออกข้างนะครับ เราจะสามารถใช้ ulti ต่อได้นั่นเอง และจะใช้ fake ได้ครับ ระยะการรบกวนของการชู้ตระยะกลาง และการบล็อกจากด้านหน้าก็จะลดลงอีกเล็กน้อยครับ talent ที่ 4 ครับ ถ้าเรายิง ulti แบบ wide open นะครับ ในที่โล่งเนี่ย เราจะได้ค่า ulti คืนมา 200 แต้มครับ ต่อไปเป็น talent ของ skill Passive นะครับ มีทั้งหมด 4 talent ครับ แล้วมีท่าใหม่ท่าหนึ่งครับ talent แรกครับ หลังจากเราเปิด Passive แล้วนะครับ เราจะได้เพิ่ม buff ขึ้นมาอีกอันนึง ก็คือจะเพิ่มอัตราการตัดบอลบวกอีก 5%นะครับ ก็คือทั้งทีมเราจะได้ buff เพิ่มอัตราการตัดบอลขึ้นไปอีก 5%เนาะ เออ อันนี้ก็ดีนะ เผื่อไว้ใช้พลิกเกมได้นะครับ talent ที่ 2 ครับ จะเป็นท่าใหม่ครับ หลังจากที่ทีมเราทำคะแนนได้แล้วนะครับ ถ้าแต้มเรายังไม่นำทีมฝั่งตรงข้ามนะ เดิร์กจะสามารถบล็อกได้ 360 องศาครับ และจะเพิ่มระยะการบล็อกขึ้นเล็กน้อยในรอบป้องกันถัดไปครับ อันนี้ของดีผมว่าเป็นท่าป้องกันที่น่าจะจำเป็นนะ อันนี้เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเดิร์กจะต้องเป็นคนทำหรือเปล่านะ หรือว่าเดิร์กต้อง assist ด้วยนะครับ อันนี้มันไม่ได้บอกนะ มันแค่บอกว่าทีมเราทำแต้มได้เนาะ ต่อให้เราไม่ได้ buff passive ที่เดิร์กทำแต้มเนาะ ไอ้บล็อก 360 องศากับเพิ่มระยะบล็อกเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์ มันบอกแค่ว่าทีมเราทำคะแนนได้เนาะ แล้วก็แต้มยังไม่นำฝ่ายตรงข้าม แต่ถ้าแต้มเรานำฝ่ายตรงข้ามแล้วสกิลนี้ก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ สกิลมันก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเดิร์กจะได้บล็อก 360 องศาตลอดนะ talent ที่ 3 ครับจะเพิ่มระยะการบล็อกขึ้นอีก 0.2 เมตรครับ talent ที่ 4 ครับจะเพิ่มอัตราการบล็อกสำเร็จขึ้นอีก 10%ครับ ต่อไปครับ talent ของสกิลที่ 1 ครับท่าวิ่ง layup นั่นเอง มีทั้งหมด 4 talent ครับ มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาท่าหนึ่งครับ talent แรกครับจะเพิ่มความเร็วในการ layup ของท่านี้เพิ่มขึ้นอีก 10%ครับ talent ที่ 2 ครับจะได้เป็นท่าใหม่ครับ หลังจากที่เราวิ่งขึ้น layup แล้วเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นหลอกส่งได้ครับ อันนี้ก็ดีนะ talent ที่ 3 ครับจะเพิ่มระยะการส่งบอลปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีก 1 เมตรครับ และ talent ที่ 4 ครับจะเพิ่มโอกาสในการเกิด Magic Pass ขึ้นอีก 15%ครับเวลาเราส่งเนาะต่อไปครับเป็น talent ของสกิลที่ 2 ครับคือรับบอล fade นั่นเองมีทั้งหมด4 talent ครับและมีท่าใหม่ 1 ท่าครับ talent แรกครับเปอร์เซ็นต์ในการยิงระยะกลางของเราจะเพิ่มขึ้นอีก 10%ครับและเปอร์เซ็นต์ในการยิง 3 แต้มของท่า fade ยิงเนี่ยจะบวกขึ้นอีก 6%ครับ talent ที่ 2 ครับจะได้เป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับเดิร์กจะสามารถใช้ fade ยิงขาเดียวได้หลังจากใช้ท่าโพสในแบบต่างๆนะครับและทุกการยิง fade นะครับจะลดระยะการรบกวนและการบล็อกจากด้านหน้าลงครับคือท่านี้เนี่ยผมว่าจำเป็นมากๆนะครับคือถ้าไม่อัพเนี่ยจะ fade ยิงได้แค่รับบอลอย่างเดียวเนาะเหมือนบังคับอัพเลยท่านี้ถ้าใครถามนะครับว่าอัพท่าไหนก่อนท่านี้ครับ <laughs> อันนี้ต้องอัพเลยเพราะว่าแบบปกติแล้วโพสแล้วก็ fade ยิงไม่ได้เนาะเหมือนบังคับอัพมากๆอันที่3ครับจะเพิ่มอัตราการรบกวนของท่า fade ยิงนะครับบวกอีก 10%เนาะ talent ที่4ครับจะลดระยะการรบกวนของท่า fade ยิงลดลงอีก 10%ครับผมบอกเลยว่าไอ้สกิลเนี่ยควรเต็มสกิลที่2รับบอล fade เนี่ยควรเต็มนะครับควรจะอัพทุกอย่างในนี้เลยเหมือนแบบเป็นท่าบังคับอัพเลยอะถ้าไม่เล่นถ้าจะเล่นเดิร์กเนี่ยต้องมีท่านี้อย่างต่ำเลยนะครับอย่างน้อยท่านึงอะยังไงก็ต้องมีท่าเนี้ยไม่มีท่านี้ก็ผมว่าเล่นไม่ได้นะ ต่อไป talent ของสกิลที่3นะครับนั่นก็คือท่า dunk นั่นเองมีทั้งหมด3 talent ครับและไม่มีท่าใหม่เลยเนาะ talent แรกครับจะเพิ่มอัตราการ dunk สำเร็จขึ้นอีก 10% ครับ talent ที่2ครับจะเพิ่มอัตราการต้านทานบล็อกนะครับบวกอีก 6% ครับ talent ที่3ครับถ้าทีมเราเป็นฝ่ายนำนะครับแล้วเราใช้ท่า dunk สำเร็จเนี่ยเราจะได้แต้ม ulti นะครับบวกอีก100แต้มนะครับถ้าเราทำคะแนนได้เนาะอันนี้ก็เหมือนจะดีนะแต่ว่าข้อแม้คือมันต้องทีมเราเป็นฝ่ายนำเท่านั้นนะครับและก็ต้องใช้ท่า dunk เท่านั้นนะถ้ายิงอื่นไม่ได้นะครับต่อไปนะครับเป็น talent ของสกิลที่4ครับสกิลพุ่งแล้วก็โพสนั่นเองสกิลนี้มีทั้งหมดถึง5 talent เลยครับแล้วก็มีท่าใหม่ถึง2ท่าเลยนะ talent แรกครับเพิ่มอัตราการโพสแล้วชนสำเร็จนะครับบวกอีก 10% ครับ talent ที่2ครับจะลดอัตราการถูกสกัดท่าโพสนะครับลดลงอีก 6% นะเวลาเราโพสแล้วครับแล้วก็กันโดนเด้งกลับเนาะ talent ที่3ครับจะได้เป็นท่าใหม่ครับหลังจากท่าโพสแล้วพุ่งเนี่ยเราสามารถกดตัดเข้าไปด้านในได้ครับท่านี้ก็น่าจะจำเป็นเนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะพุ่งออกข้างได้อย่างเดียวนะครับมันไม่สามารถตัดเข้าไปข้างในได้เนาะและ talent ที่4ครับจะเป็นท่าใหม่อีกท่าหนึ่งครับหลังจากเรารับบอลแล้วเนี่ยเราสามารถหลอกยิงนะครับแล้วก็เลี้ยงออกด้านข้างได้ครับและยังสามารถโพสแล้วก็พุ่งต่อได้อีก1ทีด้วยนะน่าจะเป็นสกิลที่ใช้หลอกได้ดีนะครับแล้วก็พุ่งค่อนข้างไกลเลยนะแล้วก็ talent ที่5ครับจะเพิ่มอัตราการหักขานะครับเวลาพุ่งบวกอีก 10% ครับต่อไปครับ talent ของสกิลที่5ครับท่า rebound นั่นเองครับจะมีทั้งหมด3 talent นะครับแล้วไม่มีสกิลเพิ่มเลยนะครับ talent แรกครับจะเพิ่มอัตราการต้านทานการ block out นะครับบวกอีก 20% ครับ talent ที่2ครับจะเพิ่มระยะการ rebound บวก 0.15 เมตรครับและ talent ที่3ครับจะเพิ่มค่าการแย่ง rebound ฝั่งป้องกันนะครับจะบวกขึ้นอีก12แต้มครับหมดแล้วนะครับสำหรับ talent ของเดิร์กเนี่ยมีเท่านี้จริงๆน้อยมากจะเห็นได้ว่าท่าใหม่เนี่ยมีแค่ไม่กี่ท่าเท่านั้นนะครับน่าจะประมาณ4ท่าได้เป็นตัวที่แบบว่าใช้สกิลน้อยมากๆนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ป้องกันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเขา fade ยิงตลอดเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมว่าค่อนข้างน่าเล่นเนาะแล้วก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้สกิลค่อนข้างน้อยนะครับไปเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าเดิร์กเป็นยังไงเนาะนี่นะครับ เราอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมจะให้ดูนะว่าถ้าแบบว่าเป็นตัวเปล่าเนาะไม่ได้อัพท่า fade ยิงมานะครับมันจะสามารถ fade ยิงได้แค่รับบอลแล้วก็ fade เท่านั้นเนาะมันจะยิง fade ขาเดียวได้แค่ท่านี้เท่านั้นเนาะท่าอื่นไม่ได้เลยนะครับโพสนะครับแล้วก็พุ่งได้นะ แล้วก็ท่าการทำแต้มของเดิร์กจะมีแค่ โพสแล้วก็พุ่งแล้วก็รอรับบอล fade ยิงแค่นั้น นี่นะครับไม่มี double cut เนาะเดิร์กก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่มี double cut นะครับไม่สามารถพุ่งเข้าไปข้างในได้นะครับเดิร์กเนี่ย พุ่งเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ มันได้แค่ออกกับซ้ายกับขวาเท่านั้นเนาะ นี่คือตัวเปล่านะครับตัวเปล่าเดิร์กคือไม่แทบไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่นี้เลยจริงๆแต่ถ้าเราอัพตัวละครมาแล้วนะครับอย่างเช่นท่านี้หลังจากที่เราโพสนะครับเราจะสามารถปึ๊บ fade ยิงได้ครับนี่ ท่านี้บังคับอัพจริงๆไม่อัพไม่ได้เว้ย นี่ครับ fade ได้นะหรือว่าจะไม่พุ่งก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ fade หันหลัง fade อย่างนี้ได้นะ ยืนอย่างนี้ปึ๊บขึ้นมาเป็น3แต้มได้นะครับ ฟึบอย่างเงี้ยครับ เล่นสนุกอยู่นะผมว่าเป็นตัว fade ยิงที่แบบเล่นสนุกมากเป็นตัวชูตที่แบบเล่นสนุกมาก นี่ครับ นี่ครับมันสามารถโพสแบบนี้ได้เนาะสามารถหลอกยิงก่อนแล้วก็พุ่งได้นะครับแล้วก็ fade อีกทีก็ได้นะ ฟึบ ฟึบ นี่แล้วก็เปลี่ยนไปยิงข้างๆนะหรือว่าเขาตามมาได้นะครับปึ๊บเราเขาตามมาได้แล้วก็ส่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับมันสามารถตัดเข้าไปนะ ปึ๊บหลอกฟึบเราพุ่งตัดเข้าไปข้างใน เฟดอย่างนี้ก็ได้นะครับโอ้โหผมกดมั่วด้วยนะเมื่อกี้ ปึ๊บฟึบ ปึ๊บ layup อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาจริงๆผมว่ามันก็เหมือนจะเร็วนะ <laughs> แต่ว่าท่า dunk เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะใช้ยังไงนะเพราะว่า ระยะของท่า dunk เนี่ยมันใกล้มาก คือมันต้องโพสแล้วก็พุ่งเข้าไปแบบค่อนข้างใกล้นะครับ ฟึบเนี่ยครับมันระยะมันใกล้มากเลยอ่ะคือถ้าแบบเดิร์กมาโพสอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ยก็คือรู้เลยนะว่าแบบจะมา dunk นะ แล้วก็ไม่มีท่าอะไรที่แบบว่าเล่นกับการ dunk ด้วยนะเป็นท่า dunk แบบเฉยๆเลยนะครับไม่ได้มี skill อะไรใหม่เลยด้วยนะส่วนใหญ่จะเป็นการรับบอลเนาะ ก็ไม่น่าจะมีใคร dunk นะเอาจริงๆ <laughs> ก็ไม่น่าจะมีใครเข้าไป dunk นะครับเล่นเดิร์กก็น่าจะต้องเก็บ3แต้มกันซะส่วนใหญ่นะ ปึ๊บ ฟึบเนี่ยครับมันได้3แต้มง่ายมากเลยนะเดิร์กแล้วเป็นตัวที่แบบว่ามีค่า3แต้มค่อนข้างเยอะด้วยนะ ฟึบ มันตีได้ครับนี่ เอาจริงๆเล่นไม่ยากนะครับแล้วก็ skill ก็ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับไม่ต้องไป นั่งคิดนั่งคำนวณอะไรให้มันปวดหัวเสียเวลานะครับคือเล่นอย่างเดียวเลย นะเห็นไหมครับมันมีแค่นี้เลยรับบอลเล่นรับบอลเล่นเดิร์กมีเท่านี้นะครับไม่ว่างส่งไม่ว่างส่งแค่นี้จริงๆ นี่แล้วก็หมุนนะครับมันเล่นแค่นี้จริงๆเว้ยเดิร์กน่าเล่นมากนะครับถ้ายังไงก็รอเข้าเซิร์ฟบ้านเราได้นะครับมีแค่นี้เดิร์กเราไปดูส่วนสุดท้ายกันครับนั่นก็คือส่วนของการ enchant นั่นเองครับในส่วนของการ enchant นะครับขั้นที่1นะหรือเลเวลที่2นะครับจะเพิ่มค่า layup แล้วก็ยิงใกล้บวกอีก2แต้มครับและในรอบป้องกันนะครับทุกครั้งที่เดิร์กแย่ง rebound หรือว่าบล็อกได้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการยิง3แต้มที่โล่งของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 5% ครับและเปอร์เซ็นต์ในการยิงระยะกลางก็จะเพิ่มขึ้นอีก 7% ครับสามารถ stack ซ้อนกันได้สูงสุดถึง3อันเลยนะโอ้โหเยอะมากนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะผมว่าเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มเยอะมากนะครับเพิ่มถึง3แต้มเนี่ยเพิ่มถึง 5% เลยนะแล้วระยะกลางเนี่ยเพิ่มถึง 7% เลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ในการ enchant ขั้นที่3นะครับหรือว่าเลเวล4เนาะจะได้ค่า dunk เพิ่มขึ้นมาอีก5ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการยิงระยะกลางจะเพิ่มขึ้นอีก 3% ครับอันนี้คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ระยะกลางเข้าไปเฉยๆเลยนะครับอันนี้ผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องยิงที่โล่งหรือยิงอะไรเนาะแค่ยิงระยะกลางนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีก 3% เลยต่อไป enchant ขั้นที่ 5 นะครับ หรือว่าเลเวล 6 นะ ค่า strength เพิ่มขึ้นอีก 5 หน่วยครับ แล้วก็ถ้าทีมของเรานะครับโดนตัดบอลครับ หรือว่ายิงโล่งไม่ลง หรือว่าโดนบล็อกนะครับ ในรอบป้องกันถัดไปครับเดิร์กจะเพิ่มค่าแย่ง rebound ขึ้นอีก 15 แต้มครับ และระยะการบล็อกของเดิร์กจะเพิ่มขึ้นอีก 0.2 เมตรครับ ในรอบป้องกันถัดไปเนาะ อันนี้ก็ดีนะผมว่าช่วยเพิ่มเกมรับของเดิร์กขึ้นมานะ ก็ enchant ของเดิร์กนะครับก็โอ้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะผมว่าเอาจริงๆก็เป็นการเพิ่มค่าพื้นฐานซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็น่าจะมีประสิทธิภาพทีเดียวเลยเนาะจบไปแล้วนะครับสำหรับเดิร์กมีเท่านี้เป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างน้อยนะครับ เล่นง่ายถ้าจำเป็นเนี่ยมีแค่ไม่กี่ท่าเท่านั้นก็เล่นได้แล้วนะครับ ถึงจะมีค่าเกมรับอาจจะน้อยนิดนึงต้องพึ่ง skill พึ่ง talent นิดนึงนะครับ แต่ว่าในเกมรุกเนี่ยผมว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับ และถ้ามีงบนิดหน่อยนะครับสามารถอัพ skill ได้อัพ talent ได้นะครับก็จะเพิ่มเกมรับขึ้นมาได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะ basic พื้นฐานเลยนะ ทุกอย่างนี่ basic มากไม่ว่าจะเป็น passive เอยการ fade ยิงเอยนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์การยิงนู่นนี่นั่นนะใครที่รอเดิร์กอยู่นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ใครนะครับอยากให้ผมทำตัวอะไรในคลิปต่อๆไปนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เนาะแล้วคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ